ผมจะพาเพื่อนๆมารู้จักล้อแบรนด์ Vage นะครับล้อเขาเนี่ยมีดีไซน์ที่สวยงาม หลายๆคนเนี่ยเลือกลงทุนกับราคาล้อเขามากที่สุด ราคามันจับต้องได้ ซึ่งก็จะมี พี ซี ดี สำหรับรถ อี วี สำหรับผมคือการเปลี่ยนล้อสี่ลูกกับแบรนด์ Vage Wheels เนี่ยน่าจะเป็นทางเลือกที่หลายๆคนเลือกสรรกันมากที่สุดในวันนี้ สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมารู้จักล้อแบรนด์ Vage นะครับเป็นล้อที่อยู่ในเมืองไทยมาสักระยะหนึ่งนะครับและที่สำคัญคือล้อเขาเนี่ยมีดีไซน์ที่สวยงามนะครับและการตอบรับของลูกค้าใช้คำว่าทั่วประเทศเนี่ยในช่วงหนึ่งที่ต้องบอกเลยว่าหลายๆคนเนี่ยเลือกลงทุนกับราคาล้อเขามากที่สุดเหตุผลเพราะอะไรราคามันจับต้องได้ คุณภาพของการผลิตล้อออกมาเนี่ยนะครับคือเขาผนึกรวมกันระหว่าง Vage กับไทยอัลลอยรวมกันเนี่ยโอ้โหผมบอกเลยว่าการตอบรับของดีไซน์ล้อเนี่ยต้องยอมรับว่าเจ้าของแบรนด์เขาเนี่ยมีการดีไซน์ก้านล้อที่ค่อนข้างจะมีความคมกว่าคนอื่นๆนะครับที่สำคัญคือส่วนตัวผมเนี่ยราคาจับต้องได้อย่างขอบสิบแปดราคาเขาเริ่มต้นที่ สองหมื่นแปดพัน บาทขอบสิบเก้าเขาอยู่ที่ สามหมื่นหกพัน บาทและขอบยี่สิบเริ่มต้นที่ สี่หมื่นสองพัน บาท อย่างที่ผมบอกทุกคนแหละครับว่ายุคสมัยมันเปลี่ยนนะครับล้อสมัยแบบนี้คือล้อแนว concave แล้วก็เป็นล้อก้านชนขอบที่สำคัญคือล้อ Vage เนี่ยนะครับส่วนใหญ่มักจะหลบเบรกอย่างที่ผมบอกทุกคนนะครับว่า ราคาล้อ สองหมื่น กว่าบาททำให้รถคุณเนี่ยจากรถที่ดูหน้าตาธรรมดาทำให้รถมันดูหรูหราขึ้นทันทีตัวผมเองนะครับผมมีความชอบล้อแบรนด์ Vage ส่วนหนึ่งเลยคือกล้าผลิตสีที่หลายๆแบรนด์ไม่กล้าผลิตการผลิตล้อสีที่มันพิเศษเนี่ยอย่างเช่นสี เอช จี เอส บัตรเนี่ยส่วนตัวผมเลยคือลูกขวามือด้านหน้าทุกคนเนี่ยต้องบอกเลยว่ารถผมเองก็ใส่อยู่ราคาอยู่ สี่หมื่นสามพัน บาทแต่คุณเห็นล้อแล้วคุณจะรู้สึกว่าล้อชุดละกี่แสน นี่คือความสำคัญที่ผมรู้สึกว่าการลงทุนซื้อล้อ Vage สักครั้งหนึ่งเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยการแต่งรถมันมีความเปลี่ยนไปไม่ได้แต่งแล้วเหมือนสไตล์เดิมๆเดิมๆเดิมๆตลอดเพราะเขาเนี่ยจะมีล้อเนี่ยตั้งแต่ตัว Vage ศูนย์หนึ่งมาเนาะและที่สำคัญคือตอนนี้ ศูนย์มันยันไปถึงศูนย์เก้าแล้วพอศูนย์หนึ่งมันยาวไปถึงศูนย์เก้าแล้วเนี่ยเขากลับมาเล่นเป็นศู ศูนย์สามสอง ผมเลยรู้สึกว่าโอ้โหคือภายในเวลาไม่กี่ปีนะเขาโตได้ไวมากอย่างที่ต้องบอกเพื่อนๆเลยว่าล้อที่ขายดีที่สุดของแบรนด์ Vage เนี่ยคือลายนี้ Vage ศูนย์สี่ ซึ่งแน่นอนเลยครับ Vage ศูนย์สี่ เนี่ย ทุกคนจะเห็นว่าโอ้โหแม่งอลังการงานสร้างเลยหลายๆคนใส่ไม่ว่าคุณจะขับรถเก๋งซีดานนะครับหรือไปติดบนรถ เอส ยู วี มันก็ดูดีที่สำคัญคือมันไปอยู่บน พี พี วี มันก็ดูดี ผมเลยบอกว่าเรือธงของ Vage ศูนย์สี่ เนี่ยโหดมากเลยคือว่ามันเป็นโลกใบใหม่ที่ทำให้ทุกคนว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยล้อไม่ต้องผลิตสีเยอะ แบรนด์ Vage เนี่ยส่วนตัวผมคือผมชอบดีไซน์ว่าเวลามันใส่เข้าไปสีแม่งก็ไม่เหมือนคนอื่นดีไซน์มันก็ไม่เหมือนคนอื่นจนเขาเป็นผู้นำแฟชั่นของล้อในประเทศไทยไปเลยนะครับทุกคนซึ่งแน่นอนแหละคนตอบรับเพราะเขาอะไรครับเขาเนี่ยโยนการรับประกันมาที่สิบปีเจ๋งนะหลายๆคนอาจจะเฮ้ยจุดเริ่มต้น Vage เขารับประกันสิบปีคนแรกๆในประเทศไทยซึ่งแน่นอนครับทุกคนผมจะบอกว่าเปลี่ยนล้อสี่ลูกก็ทำให้รถเปลี่ยนได้จากการที่คุณเลือกดีไซน์ล้อที่มันมีความล้ำสมัยและสีสันตามที่คุณต้องการโอเคคือต้องบอกก่อนว่าล้อ Vage เนี่ยนะครับเป็นล้อตระกูล flowforming อธิบายก่อนนะล้อติดรถคนส่วนใหญ่จะเป็นล้อ casting จุดที่ผมบอกว่าทำไม Vage ถึงน่าสนใจคือเป็นราคา flowforming ที่จับต้องได้ และเป็นล้อที่ผลิตโดยประเทศไทย หลายๆคนอาจจะเฮ้ยทำไมล้อไทยมันถึงดีกว่าล้อนอกอย่างที่ผมบอกแหละคุณรู้หรอว่าล้อที่เราพูดถึงกันเนี่ยล้ออันนี้ผลิตที่ไหนล้อตัวนี้ที่มาที่ไปยังไงแต่วันนี้โรงงานที่ผลิตล้อให้ Vage คือโรงงานไทยอัลลอยที่เป็นคนผลิตล้อให้ โอ อี เอ็ม ให้รถโตต้าฮอนด้าและที่สำคัญ Mercedes-Benz และ บี เอ็ม ดับเบิลยู เขาก็เป็นคน โอ อี เอ็ม ให้ในบางตัวฐานการผลิตอ่ะแม่งโหด คือผมจะบอกเลยนะฐานการผลิตโหดมันก็เป็นสิ่งที่ตอบรับต่อมาว่าการรับประกันก็ดีดีไซน์ก็ดีสีก็สวยสำหรับผมคือ Vage Wheels เนี่ยเป็นล้อที่น่าลงทุนที่สุดอีกหนึ่งแบรนด์คือต้องบอกว่าดีไซน์ที่เขาออกมาแต่ละตัวเนี่ยดีไซน์ค่อนข้างคม เรียบหรูที่สำคัญคือถ้ามันอยู่บนรถซิ่งมันก็ทำให้รถมันดูซิ่งได้คือผมมองว่าเขาผลิตล้อออกมาเนี่ยมันทำให้ทุกคนมองว่ารถต้องล้อสีน้ำตาลไหมจะกลายเป็นรถซิ่งเท่านั้นสำหรับผมแม่งไม่ใช่เลยนะวันนี้คือ Vage ทำให้คนทุกคนเนี่ยเปลี่ยนความคิดว่ารถที่เป็นล้อรถสีเทา อ่ะรถสีดำ ล้อสีเทาแต่คุมโทนก็สามารถทำให้ดูซิ่งได้เช่นเดียวกันไม่จำเป็นว่าต้องใส่สีน้ำตาลไหมอย่างเดียวต้องบอกก่อนนะครับว่ามุมมองวันนี้รถซิ่งมันเปลี่ยนไปการที่คุณแต่งรถให้มันดูทั้งซิ่งด้วยหรูด้วยผมว่า Vage เขายืนอยู่ตรงนั้นซึ่งต้องบอกก่อนว่าวันนี้นะครับ Vage Wheels เนี่ยเขามีผลิตหลักๆเนี่ยส่วนใหญ่ณปัจจุบันตอนนี้เขาโฟกัสไปที่ขอบสิบเก้าขอบยี่สิบก็จะมี พี ซี ดี สำหรับรถญี่ปุ่นรถยุโรปรถ อี วี ซึ่งปัจจุบันเนี่ย บี วาย ดี Seal Alphard สี่สิบ Maxus ไนน์ นะครับ เป็นรถที่สามารถใส่ล้อ Vage ได้เลยนะครับ เพราะเขารับโครงสร้าง Extra Load เพียงพอสำหรับรถ อี วี คุณไม่ต้องมานั่งซีเรียสว่า เออรถใส่ไปแล้วเนี่ย น้ำหนักมันรับโหลดไหวไหม มันจะแตกหรือเปล่า สำหรับผมในราคาล้อ คุ้มค่าคุ้มราคา คุ้มดีไซน์ คุ้มทุกๆอย่างสำหรับผมคือการเปลี่ยนล้อ สี่ ลูกกับแบรนด์ Vage Wheels เนี่ยน่าจะเป็นทางเลือกที่หลายๆคนเลือกสรรกันมากที่สุดในวันนี้ ต้องบอกเลยว่าร้าน P สองพันสิบสาม เนี่ยนะครับเรามีล้อสำหรับ Vage Wheels เนี่ยมีสต็อกให้คุณไม่ต่ำกว่าร้อยชุด ฉะนั้นเนี่ยบางทีมาที่นี่ไม่จำเป็นต้องรอล้อ คุณสามารถรับจบในครั้งเดียวได้สำหรับคนที่อยากได้ล้อแบรนด์ Vage ละกันนะครับ ก็สามารถติดต่อร้าน P สองพันสิบสาม ได้ ร้านเรามีล้อ Vage ทุกรุ่น ทุกดีไซน์ ที่สำคัญเราจะวางสเปคยางให้คุณแบบตรงรุ่นใส่แล้วไม่ติด นี่คือมาตรฐานของร้าน P สองพันสิบสาม ซึ่งถ้าใครสนใจรายละเอียดการซื้อสินค้านะครับ ติดต่อทางช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยนะครับเอาวันนี้ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้โหนกด้วยนะครับ สวัสดีครับ